สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางลาว แนวทางฮานอย และแนวทางหุ้นรอบบ่าย งวดที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกสาม ของแม่น้ำหนึ่งนะคะ เราไปเริ่มกันที่แนวทางฮานอย งวดที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกสาม ของแม่น้ำหนึ่งนะคะ ฮานอยก็จะลุ้นได้ทั้งสามฮานอยนะคะ ทั้งฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย วี ไอ พี ค่ะ แนวทางฮานอย งวดที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกสาม ของแม่น้ำหนึ่ง ในตารางมีดังนี้ค่ะ แม่น้ำหนึ่ง ให้วิ่งรูดที่เลขสองกับเลขเก้านะคะ ฟันที่เลขเก้าค่ะ เลขในตารางมีดังนี้ค่ะ สองเก้า เจ็ดสาม สองสาม เก้าเจ็ด สองเจ็ด และสามเก้านะคะ และชุดกัน ศูนย์ห้า กับ ห้าเก้า นะคะ ชุดกัน ศูนย์ห้า กับ ห้าเก้า ค่ะ เราไปต่อกันที่แนวทางลาวนะคะ แนวทางลาวก็จะลุ้นได้ทั้งลาวสตาร์ ลาวพัฒนานะคะ และลาว วี ไอ พี ค่ะ เราไปชมแนวทางลาวกันเลยค่ะ แนวทางลาวงวดที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกสาม แม่น้ำหนึ่งให้ตัวเลขมา ห้า ตัวมีดังนี้ค่ะ มี สี่ หก เจ็ด แปด ศูนย์ นะคะ วิ่งรูดที่เลขหกกับเลขแปดนะคะ เน้นฟันที่เลขหกค่ะ เน้นฟันที่เลขหกค่ะ จับคู่ชุดสองตัวได้ดังนี้ค่ะ หกแปด หกเจ็ด หกศูนย์ หกสี่ สี่ศูนย์ แปดศูนย์ แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ด แปดสี่ และเจ็ดสี่ นะคะ และไปต่อกันที่หุ้นรอบบ่าย งวดที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกสาม วางเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกเล่นเท่านั้นค่ะ ก็จะเริ่มต้นกันที่นิเคอิบ่ายนะคะ วิ่งรูดที่เลขแปดกับเลขศูนย์นะคะ เน้นฟันที่เลขแปดค่ะ เน้นฟันที่เลขแปดค่ะ ก็จะมี แปดศูนย์ แปดหก ศูนย์หก ชุดสามตัวนะคะ แปดศูนย์แปด ค่ะ ชุดสามตัว แปดศูนย์แปด ค่ะ แนวทางจีนบ่ายให้วิ่งรูดที่เลขสามกับเลขเจ็ดนะคะ เน้นฟันที่เลขเจ็ดค่ะ เน้นฟันที่เลขเจ็ดค่ะ ก็จะมี เจ็ดสาม เจ็ดสอง สามสอง ชุดสามตัว เจ็ดสามสอง นะคะ ชุดสามตัว เจ็ดสามสอง ค่ะ แล้วไปต่อกันที่แนวทางห้างเสงบ่ายนะคะ ให้วิ่งรูดที่เลขศูนย์กับเลขสองนะคะ ฟันที่เลขศูนย์ค่ะ เน้นฟันที่เลขศูนย์ค่ะ ก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์เก้า สอง เก้า ชุดสามตัวนะคะ ศูนย์ สอง เก้า ชุดสามตัว ศูนย์ สอง เก้า ค่ะ แนวทางสิงคโปร์วิ่งรูดที่เลขสามกับเลขสี่นะคะ เน้นฟันที่เลขสามค่ะ เน้นฟันที่เลขสามค่ะ ก็จะมี สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ชุดสามตัวนะคะ สาม สี่ เจ็ด ชุดสามตัว สาม สี่ เจ็ด ค่ะ และแนวทางอินเดียนะคะ วิ่งรูดที่เลขสี่กับเลขสองค่ะ เน้นฟันที่เลขสี่ค่ะ เน้นฟันที่เลขสี่ค่ะ ก็จะมี สี่ สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ ชุดสามตัวนะคะ สี่ สอง ศูนย์ ชุดสามตัว สี่ สอง ศูนย์ ค่ะ ค่ะ และทั้งหมดเป็นข้อมูลที่เราจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ